นี่อาจจะดูเหมือนคนพวกนี้กำลังรำไทเก๊กหรือทำท่ากังฟูกันอยู่ แต่จริงๆ แล้วเขากำลังโพสท่าเพื่อถ่ายรูปกับหอเอนแห่งเมืองปิซ่ากันอยู่ หอเอนปิซ่าหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอิตาลี มันเริ่มก่อสร้างในปีคศ 1173 และใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 200 ปีเลยทีเดียว โดยมันมีทั้งหมด 8 ชั้น แต่ว่าหอคอยมันก็เริ่มเอนตั้งแต่สร้างไปได้เพียง 3 ชั้นเท่านั้น เนื่องจากพื้นดินใต้ฐานอ่อนนุ่มและไม่มั่นคงทำให้รากฐานด้านหนึ่งทรุดตัวลง แต่ก็ฝืนสร้างจนเสร็จนะ ปัจจุบันหอเอนปิซ่าทำมุมเอียงประมาณ 3.97 องศา วิศวกรได้คำนวณจุดวิกฤตไว้ว่าหอเอนปิซ่าอาจจะถล่มลงมาเมื่อมันมีความเอียงมากกว่า 5.5 องศา ในปี 1990 หอคอยเคยเอนถึง 5.5 องศาทำให้ต้องปิดให้บริการเพื่อซ่อมแซมครั้งใหญ่ เพราะมันมีความเสี่ยงสูงที่จะล้มลงมานั่นเอง วิศวกรใช้เวลาวางแผนกัน 3 ปี แล้วก็ซ่อมแซมกันอีก 8 ปี จนในปี 2001 ก็ได้เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกครั้ง และหอเอนปิซ่าก็กลับมาเอียงที่ 3.97 อย่างในปัจจุบันนั่นเองครับ แม่เกือบไม่มีหอเอนปิซ่าให้คนไปยืนรำไทเก๊กกันแล้วไหมล่ะ